ถ้าตายแบบไม่ตั้งใจตาย ตายกระทันหัน ไม่ทันได้นึกถึงอะไรเนี่ย เราจะไปไหนก่อน สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย สามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยนะ คุณโยม ส่วนมากคนที่จากไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือนอนหลับและไหลตายไปเลยเนี่ย ดวงจิตจะหลุดออกจากกายหยาบ คือกายมนุษย์เรานี่แหละนะ และก็จะล่องลอยไปตามที่ต่างๆที่นึกถึง เช่น กลับบ้าน ไปหาครอบครัว ไปหาคนรัก และพยายามจะสื่อสารพูดคุยด้วยเนี่ย เป็นอย่างนี้ตลอดเจ็ดวัน รอเจ้าหน้าที่นะรับตัวไปพิพากษาบุญบาปในยมโลกต่อไป แต่ถ้าในระหว่างเจ็ดวันนั้นสามารถนึกถึงบุญที่ตัวเองเคยทำได้ หรือได้รับบุญจากหมู่ญาติที่อุทิศไปให้นี่นะ จนใจผ่องใสพอได้รับบุญเนี่ย ก็จะสามารถปรับภพภูมิไปสู่สุคติโลกสวรรค์ในทันทีนะ นี้คือกรณีที่ตายแบบไม่ทันได้ตั้งตัวตายนั่นเองนะ ส่วนใครมีคำถามอะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้ สามารถพิมพ์มาถามกันได้นะ เจริญพร